มาสร้างภาพสวยๆแบบนี้นะครับ สร้างด้วย Gemini AI ขั้นแรกเข้าไปที่ Google พิมพ์ Google Gemini ในช่องค้นหา เลือก Google Gemini หน้าของ Google Gemini ก็จะเปิดขึ้นมา ตรงช่องเครื่องหมายบวก ให้ใส่รูปภาพที่เราจะใช้อ้างอิง โดยการไปนำรูปภาพมาจาก รูปภาพที่เราเก็บไว้ในโทรศัพท์หรือในคอมพิวเตอร์ เลือกภาพที่เราที่จะนำมาอ้างอิงหรือภาพที่เราต้องการ เมื่อได้รูปภาพแล้ว ภาพที่เราเลือกก็จะปรากฏขึ้นมาในหน้าของ Gemini AI Gemini ตรงช่องถาม Gemini ให้เราพิมพ์คำบรรยาย หรือพร้อมที่เราจะสร้างภาพขึ้นมาใหม่ โดยใช้ภาพอ้างอิงที่เรามีอยู่แล้ว พิมพ์บรรยายให้ยิ่งละเอียดยิ่งดี เพราะจะทำให้ภาพออกมาสมจริงยิ่งขึ้น ต้องการให้ภาพคงสภาพเดิมเหมือนเดิมก็ให้เขียนลงไปด้วย เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็ให้กดที่เครื่องหมายลูกศรด้านล่างของข้อความที่ปรากฏอยู่ในหน้าของ Gemini AI กดที่ลูกศรเลยนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่ โปรแกรมจะทำการสร้างภาพให้เราตามคำบรรยาย จะสวยถูกใจเราหรือไม่ก็อยู่ที่คำบรรยาย นี่คือภาพที่ปรากฏออกมาตามคำบรรยายครับ เป็นภาพชายหนุ่มนั่งดื่มกาแฟในร้านกาแฟสไตล์มินิมอล ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสายหมอกในยามเช้า